สวัสดีค่ะ วันนี้ Mawell เซลทออโต้นะคะ จะพามาพบกับ Honda City ค่ะ จัดมาให้3คันจุกๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่เป็นการพลาดในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ นี่ค่ะมาพบกับคันแรกกันเลยนะคะ นี่คือ Honda City 1.0 V Turbo ค่ะลูกค้าขามาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยค่ะลูกค้าขาเห็นไหมคะ นี่ แยกกับไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้าขาด้านล้อนะคะล้อจะเป็นล้อแบบนี้เลยค่ะลูกค้าขาสวยมากๆนี่นะคะ โครงหน้าเขาสวยมากๆเลยค่ะลูกค้าขา นี่ จะพามาดูในส่วนของภายในกันนะคะ นี่ค่ะในส่วนของภายในนะคะ เป็น กระจกปรับไฟฟ้าค่ะลูกค้าค่ะ นี่นะคะกระจกข้างพับไฟฟ้านะคะ เป็นปุ่ม Engine Start นะคะพวงมาลัย Multi Function หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ เป็น Air Auto ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าค่ะ คอนโซลด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังสวยมาก เห็นไหมคะลูกค้า นี่ ปุ่ม Engine Start อยู่ตรงนี้ค่ะ สวยมากนะคะลูกค้าค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังไฟเป็นรูปแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นไฟ LED นะคะลูกค้าค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้2จุดค่ะ มีไฟทับทิมมาให้2ดวงนะคะ มีครีบฉลามมาให้นะคะ ลูกค้า นี่สวยมากๆเลยค่ะกับ Honda City คันนี้นะคะ นี่ค่ะคันแรกนะคะ จะเป็น Honda City 1.0 V Turbo ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูในคันต่อไปกันเลยนะคะ ในส่วนของคันที่2นะคะ จะเป็น Honda City 1.5V ค่ะ ลูกค้าคะตัวแรกเป็นเทอร์โบเนาะตัวนี้เป็นตัว 1.5V ธรรมดา นี่ค่ะ เป็นไฟฮาโลเจนแบบนี้นะคะ ลูกค้าคะกระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลย นี่ ในส่วนของด้านล้อนะคะ จะเป็นล้อ นี่ค่ะลูกค้าคะล้อ หน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไฟ กระจกข้างนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสีเทาเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดมาด้วยสีดำแบบนี้ค่ะลูกค้า พามาดูในส่วนของภายในกันนะคะ นี่ค่ะภายในนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะ ผ้านะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะลูกค้า แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ลูกค้า เกียร์ออโต้ค่ะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าคะดูด้านหลัง ห้องผู้โดยสารกว้างมากนะคะ ลูกค้า มาดูด้านหลังกันค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ เป็นไฟ LED แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ นี่ สวยไหมสวยมากนะ มีไฟทับทิมมาให้สองดวงนะคะ เนี่ยค่ะกับน้อง Honda City 1.5V คันที่ 2 คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 389,000 บาทค่ะ ลูกค้าค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 65,000 กิโลเท่านั้นค่ะ สวยๆแบบนี้เลย มาต่อในคันที่ 3 กันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 3 คันนะคะ ลูกค้าคะใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ด้านบนนะคะ ลูกค้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เวลด้วยนะคะนี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ